สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทำการรีวิวเต็มรูปแบบของ Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในปืนพกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตลาดปัจจุบัน เริ่มจากภายนอกกันก่อนการออกแบบยังคงสะท้อนเอกลักษณ์ของวิศวกรรมเยอรมันที่ดูเพรียวบาง ใช้โครงโพลิเมอร์ที่สวมถนัดมือ พร้อมร่องสอร่องที่สไลด์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มาพร้อมผิวเคลือบด้านที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและรอยนิ้วมือ ลวดลายที่ด้ามจับถูกปรับแต่งให้ประณีตกว่ารุ่นก่อนหน้า ให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมโดยไม่บาดมือ และยังสามารถเปลี่ยนแผ่นหลังด้ามจับเพื่อปรับขนาดให้เหมาะกับมือผู้ยิงแต่ละคนได้อย่างสะดวก ต่อมาที่ประสิทธิภาพ Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า ยังคงมอบสิ่งที่ Walther มีชื่อเสียงมาโดยตลอดทั้งการทำงานที่ราบรื่นความแม่นยำสูงและไกปืนแบบ striker-fired ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดการลั่นไกนุ่มเบาและคมชัด reset สั้นทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นเหมาะทั้งการใช้งานที่สนามยิงและการป้องกันตัว การควบคุมแรงถอยหลังทำได้ดีเยี่ยมด้วยแกนลำกล้องที่ต่ำและโครงที่สมดุล จึงช่วยให้ปืนคุมเป้าได้แม้ยิงหลายครั้งติดต่อกันจุดเด่นพิเศษคือระบบไกที่ยอดเยี่ยม การออกแบบด้ามจับที่ถนัดมือและคุณภาพการประกอบแบบเยอรมันแท้ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมสไลด์ที่รองรับการติดตั้งกล้อง Red Dot Optic ได้ทันทีจากโรงงานและรางเสริมอุปกรณ์เสริมสำหรับไฟฉายหรือเลเซอร์ อีกทั้งยังมีปุ่มควบคุมที่ออกแบบมาแบบสองข้าง เหมาะทั้งสำหรับผู้ถนัดซ้ายและขวาส่วนเรื่องราคา Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า อยู่ในกลุ่มปืนพกระดับกลางถึงสูง ราคาทั่วไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถึงแม้จะไม่ใช่ปืนที่ราคาถูกที่สุด แต่คุณภาพระดับพรีเมียมความทนทานและระบบไกที่ยอดเยี่ยมก็นับว่าคุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับผู้ที่ต้องการปืนคุณภาพสูงสรุปแล้ว Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในปืนพกที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน ด้วยด้ามจับที่ถนัดมือไกที่ยอดเยี่ยมการออกแบบรองรับ optic และมาตรฐานงานประกอบเยอรมันมันคือปืนที่รวมความเหมาะสมสำหรับการใช้งานทั่วไปเข้ากับสมรรถนะระดับมืออาชีพ หากคุณกำลังมองหาปืนพกที่ทั้งสวยใช้งานได้จริง และมีคุณค่าในระยะยาว Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน